เจ้าสบายดีสบายดีได้สวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ FC เมื่อสู่ขู่สู่คนเนาะสู่หมองสู่บอลพ่อพี่น้องเลยหรือว่าอยู่ในประเทศเท่านี้หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะหรืออยู่ฟังไทยพ่อพี่น้องเลยกายินดีเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวสีพองแชนแนลคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องโดยมื่อนี้บ่าวสีพองก็ได้เดินทางมาฮอดอ่าหมู่บ้านหนึ่งเนาะ,นะเอาการประก,การเสียเวลาเนาะเอาการสีเข้ามาหา มือนี้มาก,ก็คือมาหานอกชิดใจพ่อทเราเลยเนาะเอากจะจีหาชอบเบิ่งขนมนุ่มเนยหรือว่าเป็นขนมเป็นมีเนาะเขาซื้อมาฝากทางน้องเพื่อนอ่าพ่อมาสุดก่อนครักับมาได้พ่อเพื่อนเนาะพ่อเพื่อนมาอยู่แต่มืาอนี้เคากับได้พ่อทั้งพ่อเพื่อนเนาะเอากะจะไปสัมภาษณ์พ่อเพื่อนก่อนก่อนจีไปถามนอกเนาะพเพื่อนเราเลยอ่าจะไปพูดจักอ่าทางพ่อเพื่อนเลยรไป้ราเลย อ่าเนาะบุญอะไรข่ามาเบิ้งมาชมกับฝากเนี่ยอมให pues ้น้องเลยฝากกดซับสไคร์เนาะฝากกดติดตามและผมให้น้องเลยกฝากกดไลค์กดแชร์บอดชิปพ้องเนี่ยเด้อผมให้น้องเลยเป็นกำลังใจให้แน่เนาะอ่าพี่น้องอยู่ทางใดก็ฝากฝากมาฝากติดตามเลยอมให้น้องเลยฮะไปทักทายสบายดีเพื่อนเนาะโอเคผมให้น้องเลยเนาะอ่าเบิ้งของฝากของต้นของทางน้องติดใจก้อนเนาะ เป็นนมเป็นมีเนาะเอาเลยซื้อฝากขอองงน้เพิ่นถึงเฮาสีบ่มีเฮาก็มีเนี่ยอ่าซอยซ้ำเฮาซอยได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮาสิซอยเบิดตน้นเบิ้โตเฮาก็บ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยซอยจุ่มเตี๋ยกันไปอ่าซอยซ้ำเฮาซอยได้เนะาะทั้งพ่อเพิ่นก็ได้นอนอยู่ตารางพุ่นเนาะเอาไปสัมผั์ก่อนนี่ก็คือตั้งเฮือนน้องสื่ใจเพน่็กนลนางป่าเลยพ่อแม่น้องเลย ่าเอาสิเข้าไปถามเพื่อนกับบอสิลาเนาะกลางป่าเลยเนี่ยสบายดีพอป้าคือได้หน้ากลางป่าแทศบานอยู่พอแต่หน้าโคกเนอกจ้าเนาะเห็นยังเห็ดให้หน้าอยู่พอโดย ขอญาติถามพ่อแล้วพ่อซื้ออย่างเนาะบุญนี้บุญมีพ่อบุญมีพ่อบุญมีพ่อเป็นพ่อของน้องช่วใจของน้องช่วยใจบ่โอ้น้องช่วยใจ่นอยู่เพื่อนอยู่บ่อยู่อยู่เนาะเดี๋ยวพ่อเถ่าแล้วบุญไทยน้าแล้วเลยเนาะเหตุบ่ได้แล้วเนาะนามีบ่นาลุ่มนี่บ่ลุ่มโคกนี่เนาะหลายให้ยี่บ่ก็ม่หลายตามห้องา แต่ได้ปีได้อชอบเพราะก็หมดแล้วเช้คคละละสาสามทิศนะ่แหะไปไปเฮ็ดจใช่ไหมมือปีนี้นันนน่นลูกชายเพิ่นมาลพิ่นมาเฮ็ดไพ่เฮ็ดแล้วน<อ>เฮ็ดหายคนดำไหาโอ้ดำไหายเกี่ยวจะเกี่ยวเอาเองขอญาตเขาเรื่องด้วยซื้อมืออยู่ปัจจุบันนี่ทั้งพ่ออยู่กับน้องจุใจสองคนบ่โอ้โดูดูดู จู่ว่าลูกลูกจ้ามีจฉคนพอไม่จคนนะจคนผู้ที่ามแล้วแม่งลูกมากับเมียเอ้าเมียไม่ห้างโอ้เมียไม่ห้างเมียลูกติดเมียลูกติดเลยลูกเขาก็ไปทำงานเขาไปดูคนได้อย่าถามเนาะทั้งทั้งเมียได้สิทั้งพ่อเมียได้เมียผู้เมียได้ไม่งั้นวะ มันเสียตั้งแต่น้องผิดใจยังสามปีสามปีสี่ปีเดี๋ยวพอเลี้ยงหลังจากมีเสียก็พอเลี้ยงเดียวเลยเนาะอพอหาเงินขอญาติถามพอหาเงินหาคำแต่ได้เฉลี่ยเนาะผิดใจโอ้จะเอาปีมันยากได้เงินาเลื่อยไหมโอ้พอเลื่อยไหมเนาะรับจ้างเลื่อยไหมในบรรยากาศเดี๋ยวก็อุ้มไปลูกคนนี้ น้องคิดใจเอ็นบ่ถือวตาถือว่าทั้งพ่อนี่ได้เอาเมียนี่ได้ลูกสองคนบอแล้วลูกผู้เดียวนี้ได้ลูกสองคนครับโอ้ผู้ันมาเฮ็ดนานบ่โอ้นี่นี่คนไปดูใช่เฉพาะเพิ่นไปเอาเมียลรอไปเชื่อเขาเมียบ้านไหนน่ะเอาเมียในบ้านนี่แหละเชื่อเขาแล้วแบบไปเมียไปหาเงินโอ้ได้ผูกมือต่อแขนในบ่ผูกของมือต่อแขนแล้ว เออไปหาเงินอยู่กำลังไปหาเงินอยู่เนาะอเป็นแล้วว่คเงินเขาไปหาแล้วบามแล้วบแกะดองว่าเบ้าบ้าคองเ้อมันใหเขาเื่อนเทือจาบแล้วบิเจ้าเจ้าเจ้าอ่าแต่น้องชุดใจอาการถ้าน้องชุดใจเป็นไดพอช่วมือน้ ดีขึ้นหรือว่แล้วเมื่อยบ่อันแล้วกินคลั่นุ่มนี่กินได้บ่นมมีนี่กินได้บ่นมมีนมเล็กซอยกินได้ฮะไม่กินโอ้มีกินได้อยู่นมเล็กซอยกินบ่ได้โอ้ยน้องเขากับบัจักโอ้ยเนาะเนนกิอยึงไม่เนาะมายงเกี๊ยงโอ้กินได้เนาะพงษ์เนาะโดยดยมาบรรณาเขากิดชื้อมาฝาก เอา้เฮากับผู้กลยซื้อซื้อมาเผื่อก่อนนะนะเออนมตะเกยอยกินมาได้เนาะือว่าอาการของน้องปัจจุบันนี่กันละเมยเนาะเป็นได้หืดยาอขาดยายาชักไม่ใส้แล้วแต่ล้หัน่ายเขากินเอาข้าวเหนียวแล้วกินมาได้บอกกินน กินอาการขึ้นแล้วเนาะชื่อเขาตัว่าเขาเจ้ามันตื่นกับเขาเจ้ามันบขึ้นน้าอ๋อเขาตัวหรือว่าเขาเจ้าป่นมาจากเนาะเขาเจ้าป่นหลายมาจักพ่อท่านวิทย์เนี่นมันกับขาวโดยหือว่าทั้งพ่อแบบไม่ได้ไปใทยเนาะมนี้เนาะ ให้จังเตนในมือพอพอให้เนี่ยมงงังวมงเบอะไรงวัวเขาหัวกส่วนเนาะอจ้าแจ้านะคก็ขอสิขอญอาตไปถามทางน้องจุดใจกันเนาะโดยไปถามเรื่องอ่าว่าเป็นยังไงปัจจุบันเจ้าจ้าจะเอาเข้าใจได้พอเด้โดยโอเคนะ้่อพี่น้องล้วเับก็สิไปไปไป,ไปทักทายสบายดีน้องจุดใจมันก็นะน้อพงพี่น้องเลย น้องชุดใจเอ้ยอยู่อยู่บ่เห็นหนังเี้ยเนาะอืมเออพันนากำลังออกมาแต่บ่นนอนพอดีโออ๋อโตบุญมาเรื่อยเนาะผู้ชาทั้งน้องชุดใจ ปูให้ปูให้ทั้งแขกเนาะทั้งน้องผู้ใจบริปูเลยเนาะโอ้ยมันรับตอนรับดีเนาะคอพี่น้องตอนรับแขกแขกดีสบายดีเนาะสบายดีน้องผู้ใจายสบายดีจำย่างนี้จำได้หรือเปล่าจำว่าไ้เลยเนี่ยบอลซีฟองเด็กกับบอลซาเนาะเคยมาสัมภาษณ์น้องที่านึงแหละ ไม่ไม่ชื่อดอกเแม่เดินไปอย่างโน้นไม่ชื่อเราไอจีพองอะไรไม่ชื่อไม่ชื่อมีกับชื่อเออ่นุ่มมาฝากว่าถามพอทั้งไอจีพองถามพอจะได้ว่าจะกินนุ่มได้บ่ถ้ามันหวานยังถิ่นชูอยู่ตอนนี้อกินไม่ได้เนาะไอซื่อมาน้องอยากกินเด้อใช่เด้อนี่เด้อกินกินได้แต่มีนี่เนาะอ่าว่าเจอผักเลยห้ามกินเด็ดขาดเด้อ เลยฮาม้าพวกมันเพ่งเป็นยัยเนาะแต่ว่าเฮาซื้อมาเนฮาก็บเบอร์ถามทางน้องดิฮาก็บบริจต่อทางน้องเนาะเฮาก็ซื้อมากโบถือพวกน้องเไยทางน้องคลำโดยโดยอ่ะเป็นจังไดน้องอาการชื้นมืออาการชื้นมือกันยังเมื่อยยบ่อทานน้ำตาลกันยังถึงสูงทานน้ำตาลยังโบปกติน้องกินถือกินยาอยู่บ่อโดยได้ขาดยาบ่บ่อซักก็ยังซักอยู่ โอ้ทักยาอยู่ห่างน้ำอ่าน้ำตาลถ้าน้ำตาลยังขื่นชูงอยู่ดูอันชุงดูว่าน้องกินอย่างผิดเพราะไอกกินตามปกติอยู่เนาะอ่ามันขื่นโอ้สมือนีีเมื่อยแฮงกลับแฮงธรรมดาดูอากาศจะห้อนเป็นน้ำอากาศมันห้อนนี่บ่จังเมื่อยบ่รวนอะไรเมื่อยใจแค่นี้กับยังหมดยังบ่ ก็คือสิอาจสิเป็นแบบนั่นบวชได้็ึงได้เมื่อยเมื่อยจากมือแล้วนี่ยังเมื่อยอยู่สิมื้อตอนนี้กัโดยก็ยังเมื่อยอยู่ว่าได้จากมือแล้วเมื่จีบอาการรู้เมื่อยนี่ก็เมื่อยกันเมื่อยบ้านไรเมื้ออยู่แต่มันก็คสิแบบเมื่อยบ่แห้งเมื่อยแบบเพี้ยแบบร่างกายแบบยกแขนยกขาบ่ขึ้นนี่ที่บ่เมื่อยเพี้ยนะโอ เขาหน้ามช่างปลากินปกติอยู่บ่อหรือเล่าเช็ดอยู่บ่อมีเช็ดมีเนาะเนี่กินกินช่วงนึงกินยังไงชบางเกแบบกินปลากินเนื้อกินผักแบบนี้ว่ากินแนวมีวิตามินเนาะโดยอันว่าทั้งน้องหมเพิ่งมาขวดพี่บ่หรือว่าน้องไปหาหมอเองไปขวดเนี่บอสโดยบังคับน้ำตาลนี่โดยก นอกสิมีเครื่องเครื่องวัดแทกน้ำตาลอยู่โอ้ันนี่โอ้กวดเบิ่งนั้นมันขึ้นปิดปกติบ่ขื่นสูงขื่นสูงเลยเฮาต้องคลามอย่างก็เป็นบ่มันคลามหวานนะคลามหวานบ่คลามแบบประเภทแบบของหวานของของมันของเ็ชแต่น้องไปรักกินมาจ่ะห้ามกินเนิดชาเล่นี่อยเลยให้ให้พ่อกินเนาะให้พ่อกินไม่แล้ไม่พ่อกิน ทันกินเล็กๆเพราะว่าคากินนี่พญาต่างนอกนี่มันสิบ่เซาจเทื่อเด้เนาะคือว่าเห็นอีหยังน้อาน่เพิ่นว่าขุดอีหยังเ็ดกลบ่หรือว่าห้องน้ําังน่ะเฮ็ดห้องน้ําอ๋อจ้างเพิ่นผู้ใหญ่อืทางทางซ่องาาแวงตากับบัก ว่าเปินมาทายทางนองเดี๋ยวเปินว่าวาเชียนหองน้าไหนบ่โอ้เปินหากรมาบางใดนี่บ่เอหากรมาเ่วงวันเปิเปิมาบอกช่วงวันอมนพุดกี่หนี่บ่จากเนค่อวตาตาตากระบตาเนาะโอ้กระบเวียดบ่ ม,ม,ม,มันนี่บอสิพ้องก็เห็นอยู่บอเวียดกับอันสาวเวาตาเพิ่นมาเพิ่มมามาทางพี่บอกเห็นอยู่เห็นอยู่ตลาดเซนูโอ้คนท่ามาใส่เอ้วซาเวาตาเพิ่นก็ถ่าคลิปมันนี้บอสอะเจ้าเก๋อนึกว่าเราถ่ายนึกว่าเราถ่ายเอ็นจิตไปจับมันเลาวเลยโอ้ก่อนเนาะโอ้งานที่กันเนาะคือว่าหาก็เริ่มเฮ็ดมืัอนี้บอสตรงนั้นโอ้ จ้างสร้างเท่าไรหูอีบอจะคนสร้างสร้างนมาเ็นี้ีคนเดียวทั้งพ่อน้องกับบริหินนะบอขงพ่อ่ดวเว่าทั้งเดไผสร้างโอ้สร้างบทแบบนีไหนเินข่าวบ่ กันกับมีเวียดมีทั้บ้านก็อยเลยเกิดไปไปมามาโดยเพิ่นเริกอันเริ่มใจเยนงานบ้านเพิ่นเลยคนก็ต้องมาเฮ็ดอ๋อเฮ็ดมาเป็นเวลาเนาะเพราะว่างานเพิ่นก็มีโอ้วยการแต่ก็ทัพงานมีคุณก่อนเนาะเจ้าเจ้าอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่มมั้ยสิเนาะเดีวอ๋อเจ้านะอากาศเงียบแท้นี่เนาะอยู่ห้อยู่ป่าก็เงาแล้วนี่ Nhiệm chi đánh. thức mưu này nó lại. Được, là? lại. Tên trí gà này hổng bơ? Bơ nhưng... đơn hổng bơ? Ổng lõi gì bơ? Ổng mai nhu là nhang lõi, tăm đơn tăm bơ? Tăm đơn tăm nhàng. nhang, bố coi lông vai Bố bà muốn Lông vai là nó chỉ được phấn nhìn Ồ, viên hùa Được Cái gì nó sẽ lông mai năng như thế này? Được là một khỏi lông nó คำคำอ๋อช่วงอะไวงตะเวนแดงเนอะตะเวนต่เวนแดงคำนอนนอนนี่แล้วบอกคือว่านอนในห้องหุ้นนอนอยู่ข้างหลังเอ้คือว่านอนในห้องุณนนะ่บ่กัมันเป็นห้องพอเลยโอทั้งครอบกัห้องกัะ อยู่กันสองคนชสองพ่อลูกพ่อกะทั้งว่าสิพองมาเมื่อก่อนหนึ่งกะเล่าวัดบุห็นณเล่าเนาะมาช่วงนี้กะเห็นคือว่าเห็นทั้งพ่อเล่าก็ะเถาพ่อจมควรเนาะทั้งพ่อก็คือว่าอยู่กับลูกสองคนทั้งพ่อกะเถาเช็ดยางสีบไ้เลยเนาะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งกันที่นนาจงทาเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าทั้งน้องคนหนกะยังน้อยยังนุ่มเนาะแต่ว่าเป็นเป็นพญาะ นลูกวาวาเนาะโลูกประจมโตเป็นในพาตัดมานี่ก็โดนติแต่วอาการเร่งพอดีขึ้นบ้านของหรือว่าอันพาตัดนี่พาตัดตาบอตายังยังถอดแว่นตาบ่ได้บ่บอถอดบอได้ถ้ามีแสงอ่ะสิมันสกัดมันสกึดลังน้ำตาสิไหลตัว่าสายตายังเห็นเห็นเห็นพวกอ้ายอยู่บ่เห็นบ่เห็นอยู่ เห็นเห็นเห็นคือมาเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนั่นก็เห็นจากเห็นจำเก้าบอกเลว่าอย่แจ้งขึ้นเริ่มแบบม้วนเล็กน้อยเริ่มอย่างม้วแล้วอ๋อตอนไอ้มาเมื่อก่อนนั่นน่ะแจ้งบอกตอนนั้นตอนไอ้มาตอนนั่งกำม้วอยู่ที่นั่งกำม้วซนตอนนี้ตอนนี้ถือว่าอาการดังม้วแห้งกำม้วลงกว่าก่อนโอ้จ้าวจ้าวคือดังจากมาตอนนี้ผมเริ่้ไปกวดยุ่งหมดเลยวัน อยู่ใช you know, ้เป right? ็นพาตัดอยู่ใช่มันก็ไปยากได้ป่ะเนาะมีคนพาไปเด้เนาะเป็นมะเนาะือว่าอยากไปกดเบื้งอีกขึ้นกะมันจักข้างไปได้มีคนพาไปจะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องที่ว่านาสงสารร้ายตอนนเป็นมะโนเนาะอ่าแต่มาคนรักผคนง่ายกะเบิ่งมากะเบื้องกาชม เดาว,ว่าอยากซอยเดือทางน่องเ<ม>นาะเดาว,ว่าอยากซอยเดือทางน่องกะน่นองดินเพชรลายอยู่บ้านมีเบอร์บ<ม>อ้ทางติดต่อน่องเน่ยไหมบ่มีบอถ้าว่าอยากซอยเดือทางครอบครัวน่องนี้อยากซอยโดยตรงค่ะติดต่อบ่ได้แน่นานหรือ<ม>ว,ว่าเ<ม>อ้าเป็นยังี่ก็ได้กันเนาะถ้าว,ว่าอยากซอยเดือทางน่องเพิ่นกะให้ติดต่อทั้งสองทีมงานเฮาก็ได้เนาะ โดยถือว่าเขากล่ถามเพื่อนได้ว่าอยากที่ถ้าสมมติว่าคุณยักษ์ผู้ใหญ่เนาะอยากทอยเรือทางน้องโดยตรงบัดทางน้องกับ่มีโทรศัพท์ดินแน่เนาะบ่มีทางการติดต่อผมเแม่พี่น้องเลยเนาะและถ้าว่าทอยทางทีมงานเขาเขาก็จะได้ถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปเวลาเขามาทอยเรือทางน้องเพื่อนเขาก็ได้ถ่ายคลิปถ้าว่าอยากทอยโดยตรงนี้เขากะ บมีเลยจาจของทั้งบ้านอันน้องขึ้นกับ้านนครับบ้านดนมเงี้ยวดงเงี้ยวเราะบ้านนาโนดนนะผมเเนาะบ้านดนเงี้วโอ้จางนี้ในว่านาชโนดเนาะโดยโดยอ้าบอจีพองเปิดคลิปมือนีว่าบ้านนาโนแต่ว่าสิละโอ้ยบอฟิตกัาแกขอโทษกับใครน้ำพอนเเนาะจ้าจ้าน้องหุ่ย่ว่า บ้านเป็นเห็ดยุงกระยุงยุงโดยอยากไปปะยังเมื่อปะไปปะกะอยากไปเบิรงนยุงเพราะว่าตั้งแต่โดนแล้วออก่าเมื่อแตงแต่เห็นหงมาในกะยังประเทศได้ไปไปทางใดเพราะไปทางใดยังมาได้แต่พระอาจารยมาได้หาเดือนนี้ยังไปไปสายบูได้อยู่นโอยคำนวณว่าน้องไปพาน้องไปต้องไปช่วงแรกๆว่ะสิเมน ช่วงแรกแล่พาน้องไปได้แม่นสีบวแพ้แสงตาถ้าเอาไปข้างนอกมันสิตากแดดตากลมมันสิขัดสิเครื่องตาข้างนอกเนาะอ่าไปจังไดยว่าสีเนาะอาการขอฮ้อนเลยแต่ว่าอาการของน้อกก็ถ้าน้ำตาลขึ้นเนาะขึ้นสูงตอนนี้จักอ่านทั้งนอกแทกไปจักจักจักเปอร์เซ็นต์จักเท่าไหร่นะเ๋ยวมันขึ้นแบบใด็กมันขึ้นแบบเดตกน่องแทกมาได้แทกมาสีหามากเลแล้วแทกตอนนั้นถ้าน้ำตาล สี่ร้อยปกติเท่าไรปกติร้อยปลายแพทไป้อ่านแห้งเดียสี่รยเาสิเนาะเอาปกติกะคนเฮานี่สี่ร้อยปลายเพรานเนาะทานน้ำตาลคนเฮาโอ้อันนี้ถ้าาน้าตาลปกติร้อยสิบร้อยเช้านี่คนเฮาเนาะแต่่าททางน้องร้อยสี่ร้อยสี่ย คือว่ยา,ยายายังก,กินปกติอยู่เน,ะเนานเนะานบบเ,เป็นทางไหนเนาะแม่แม่ถ้าน้ำตาลมันขึ้น,นดูนาานนด้วย,ยแม่นั่นน่องเลยเพราะว่าถ้าน้ำตาลของน้องขึ้น,นมันเช่นตาน้องมัวม,มวที่ว่าน้องคิดนะนะัะเนาะประมาณนั้นอาการของน้องนะเจ้าจ้าอาวิดะน่องกะ พอจะมีน้เน๊ากประมาณนี้โอลอมทั้งน่องจะไม่อยากรบกวนทั้งน่องเพเป็นแดดเลยเป็นช่วงทั้งน่องเป็นทั้งน่องอาการทั้งน่องคือสิเงาเงอยเลยนาะเพราะว่าอยู่ให้อยู่หน้าที่เงียบที่นิดมีมูมมีพวกเนาะมาลิดมีคนมีมูมมุดฝูมาลิดน้ำอยู่บ่บ่บ่มีเลยเนาะน่องคือสิเงาเลยเจาะเาะเาอ่ะในกระซู้เด้อน่องเด้อเนาะ หายดีหายเช้าไวๆจะว่าสิพองรับผมยังลายเนาะบกกับใจทั้งน้องที่ว่าห้สัมษั์นั่นแหละเนาะการเขา้ามาถ่ายคลิปมาน,นี่กับเพื่ออยากให้รักผูงง้ใหญ่เข้ามาเบิง่งเขามาชมหรือว่าอยากซอยเดือทั้งบคลัวน,อน,น,น้องเนาะหรือว่าทางทีมาเท่ากับสิบเปลนสบุญใพนพรนะ้อพี่น้องเนาะเอฟุหมูชุมงจบบอน,น,นั่นแหละพี่นองะสุดท้ายนี่กั โอกาสเามาสบายดีเนาะสบายดี